ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวของการพัฒนาตนเอง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอนั่นก็คือความล้มเหลว ฟังดูอาจจะไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่รับรองว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะเราจะมาเรียนรู้วิธีเปลี่ยนความล้มเหลว ให้เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของเรา ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอคือกลัวความล้มเหลว และรับมือกับมันไม่ได้ หลายคนกลัวความล้มเหลวมาก กลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ เพราะกลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะเสียหน้า กลัวว่าจะถูกคนอื่นมองว่าไม่เก่ง ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไปมากมายนะครับ บางคนถึงกับยอมที่จะอยู่ใน comfort zone เดิมๆ ไม่กล้าที่จะก้าวออกมาเผชิญโลกกว้าง เพราะกลัวความล้มเหลวที่จะตามมา นอกจากความกลัวแล้วอีกปัญหาหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เจอคือ การรับมือกับความล้มเหลวไม่ได้เมื่อเจอความผิดพลาดหรือความล้มเหลว ก็จะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ บางคนถึงกับจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้น นานเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีทำให้เสียโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองทำไมเราต้องพูดเรื่องนี้ เพราะความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการเติบโต ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไร ก็ต้องเคยเจอความล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้น แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ก็เคยผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน ทอมัส เอดิสันนักประดิษฐ์ชื่อดังผู้คิดค้นหลอดไฟ ก็เคยล้มเหลวในการทดลองนับพันครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จ เขากล่าวว่าผมไม่ได้ล้มเหลว ผมแค่ค้นพบ10,000วิธีที่ไม่ได้ผล ความล้มเหลวจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ถ้าเราเรียนรู้ที่จะยอมรับและรับมือกับความล้มเหลวได้อย่างถูกต้อง เราก็จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างแข็งแกร่ง เป้าหมายของพอดแคสต์นี้ คือการเรียนรู้วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นพลัง เราจะมาเรียนรู้วิธีเปลี่ยนความล้มเหลว ให้เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของเรา เราจะมาทำความเข้าใจธรรมชาติของความล้มเหลว เรียนรู้วิธีรับมือกับอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เมื่อเราเจอความล้มเหลว และเรียนรู้วิธีสร้างความแกร่งหลังความล้มเหลว เพื่อให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ และเข้มแข็งกว่าเดิม ผมหวังว่าเนื้อหาในพอดแคสต์นี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน เข้าใจธรรมชาติและยอมรับความล้มเหลว หลายครั้งที่เราได้ยินคำว่าความล้มเหลว เรามักจะรู้สึกหดหู่สิ้นหวัง และอยากจะหลีกหนีมันไปให้ไกลที่สุด แต่จริงๆ แล้ว ความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด และที่สำคัญ มันไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่งอย่างแน่นอน ความหมายของความล้มเหลว ไม่ใช่การสิ้นสุดแต่เป็นข้อมูล ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ความล้มเหลว ไม่ใช่การสิ้นสุดเส้นทาง แต่เป็นเหมือนข้อมูลที่คอยบอกเราว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน อะไรที่ยังไม่ work และเราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง เปรียบเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลอง หากผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เขาจะไม่ท้อแท้ แต่จะนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ ปรับปรุงสมมติฐาน และทำการทดลองใหม่ สังคมมักจะสอนให้เรามองความล้มเหลวเป็นเรื่องน่าอับอาย เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า เราไม่เก่ง หรือมีความสามารถไม่พอ ทำให้หลายคนกลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ ๆ กลัวที่จะเสี่ยงเพราะกลัวว่าจะต้องเผชิญกับความล้มเหลว ความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดมหันต์เพราะมันบั่นทอนความมั่นใจในตัวเอง และปิดกั้นโอกาสในการเติบโตของเรา ลองคิดดูว่าถ้าเรากลัวที่จะล้ม เราจะกล้าที่จะก้าวเดินได้อย่างไร โอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาตัวเองปรับปรุงกลยุทธ์ คือมุมมองที่ถูกต้องของความล้มเหลว แทนที่จะมองความล้มเหลวเป็นเรื่องน่าอับอายลองเปลี่ยนมามองมันเป็น โอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมองว่ามันเป็นบทเรียนที่มีค่า ที่จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ความล้มเหลวช่วยให้เราได้ทบทวนตัวเอง วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน และปรับปรุงกลยุทธ์ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้มันยังช่วยให้เรามีความอดทน ความมุ่งมั่น และความยืดหยุ่นในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ในอนาคต มีตัวอย่างมากมายของผู้ที่เคยล้มเหลว แต่กลับมาประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ นักกีฬา นักกีฬาหลายคนที่เคยแพ้ในการแข่งขันสำคัญ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาฝึกฝนอย่างหนัก เรียนรู้จากความผิดพลาด และกลับมาคว้าชัยชนะในที่สุด ตัวอย่างเช่นไมเคิลจอร์แดนนักบาสเกตบอล ชื่อดังที่เคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้และฝึกฝนอย่างหนักจนกลายเป็นนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก นักธุรกิจ นักธุรกิจหลายคนที่เคยเจ๊งในการทำธุรกิจ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดปรับปรุงแผนธุรกิจ และสร้างธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple ที่เคยถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้และกลับมาสร้าง Apple ให้เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เรื่องราวเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เราเห็นว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงก้าวเล็กๆ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จหากเราเรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่ยอมแพ้ เราก็จะสามารถก้าวข้ามความล้มเหลว และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้นั่นเอง การรับมือกับความล้มเหลว กล้าเผชิญหน้าและจัดการอารมณ์ เมื่อเราเผชิญหน้ากับความล้มเหลว สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้วิธีรับมือกับมันอย่างมีสติและสร้างสรรค์ การหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ได้ช่วยอะไร มีแต่จะทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์นานยิ่งขึ้น ดังนั้นมาดูกันว่า เราจะสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างไร ขั้นตอนที่ 1 ยอมรับความรู้สึก เสียใจ โกรธ ผิดหวัง ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกไม่ต้องกดมันไว้ ความรู้สึกเสียใจโกรธผิดหวังเป็นเรื่องปกติ เมื่อเราเผชิญหน้ากับความล้มเหลว การพยายามทำเป็นเข้มแข็ง หรือคิดบวกเข้าไว้ อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไป เพราะมันเหมือนกับการกดความรู้สึกเหล่านี้ไว้ใต้พรม สักวันหนึ่งมันก็จะปะทุออกมาอยู่ดี ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออนุญาตให้ตัวเองรู้สึกปล่อยให้ตัวเองเสียใจร้องไห้โกรธ หรือผิดหวังอย่างเต็มที่เหมือนกับที่มีคนเคยกล่าวไว้ว่า เราไม่สามารถเลือกที่จะทำให้ความรู้สึกชาลงได้ เมื่อเราทำให้ความรู้สึกเจ็บปวดชาลง เราก็จะทำให้ความรู้สึกเชิงบวกชาลงไปด้วย การยอมรับความรู้สึกไม่ได้หมายความว่า เราต้องจมอยู่กับมันตลอดไป แต่เป็นการให้เกียรติความรู้สึกของตัวเอง และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เยียวยา ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลว หาปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ หลังจากที่เราได้ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกอย่างเต็มที่แล้วขั้นตอนต่อไปคือการวิเคราะห์ว่า อะไรคือสาเหตุของความล้มเหลวการวิเคราะห์นี้ ควรเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา และปราศจากอคติพยายามมองหาปัจจัยทั้งภายใน และภายนอกที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ ปัจจัยที่ควบคุมได้ คือสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงได้เช่นความพยายาม การเตรียมตัว ทักษะ กลยุทธ์ ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ คือสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นสถานการณ์ภายนอก การตัดสินใจของผู้อื่น โชค การแยกแยะปัจจัยเหล่านี้ จะช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ และอะไรคือสิ่งที่เราต้องยอมรับและปล่อยวาง ขั้นตอนที่ 3 เรียนรู้จากความผิดพลาด อะไรที่ทำได้ดีกว่านี้ อะไรที่ต้องปรับปรุง เมื่อเราวิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลวแล้วสิ่งสำคัญ คือการเรียนรู้จากความผิดพลาด มองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ และพิจารณาว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ในอนาคต อะไรคือสิ่งที่ผิดพลาด อะไรคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ดีกว่านี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องปรับปรุง การถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองจะช่วยให้เราได้ข้อมูลเชิงลึก และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 4 ให้กำลังใจตัวเองพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา มองหาข้อดีของตัวเอง ในช่วงเวลาที่ยากลำบากการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ มากเรามักจะใจร้ายกับตัวเอง มากกว่าที่เราใจร้ายกับคนอื่นดังนั้นลองเปลี่ยนจากการตำหนิตัวเอง เป็นการพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา ไม่เป็นไรหรอก มันเกิดขึ้นได้ ฉันได้เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้แล้ว ฉันจะพยายามอีกครั้ง นอกจากนี้การมองหาข้อดีของตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เตือนตัวเองว่าคุณมีความสามารถอะไรบ้าง และคุณได้ทำอะไรสำเร็จมาบ้าง การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น ขั้นตอนที่ 5 ขอความช่วยเหลือคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวเพียงลำพังอาจเป็นเรื่องยากการพูดคุยกับเพื่อนครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยให้เราได้รับมุมมองใหม่ๆ และกำลังใจ เพื่อนและครอบครัวสามารถให้การสนับสนุนทางอารมณ์ และช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้เชี่ยวชาญเช่นโค้ชหรือนักจิตวิทยาสามารถให้คำแนะนำและเครื่องมือในการรับมือกับความล้มเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ การขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง การรับมือกับความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยขั้นตอนเหล่านี้ เราสามารถเปลี่ยนความล้มเหลว ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตได้อย่าลืมว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ของการเดินทางของเรา ตอนนี้ผมขอเชิญชวนให้คุณนำเคล็ดลับ และแนวคิดที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในพอดแคสต์นี้ ไปปรับใช้ในชีวิตจริงของคุณลองเริ่ม จากการทบทวนประสบการณ์ความล้มเหลวที่ผ่านมาของคุณ มองหาสาเหตุและบทเรียนที่คุณได้รับแล้วนำบทเรียนนั้นมาปรับปรุงวิธีการทำงาน และการใช้ชีวิตของคุณ นอกจากนี้ผมขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันประสบการณ์ความล้มเหลว และการฟื้นตัวของคุณให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัว หรือคนรู้จักการแบ่งปันประสบการณ์ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และกำลังใจให้กับผู้อื่น และยังช่วยให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นอีกด้วย ผมเชื่อว่าเมื่อเราทุกคนร่วมมือกันแบ่งปันประสบการณ์ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราจะสามารถสร้างสังคมที่เข้มแข็ง และเต็มไปด้วยพลังบวก ที่ทุกคนกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลว และก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม